สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมบอนสีนอกตู้นะครับ ที่เราเลี้ยงนะครับ มีแสลนข้างบนนะครับ ไม่ใช่แดดเต็มร้อยนะครับ เราเลี้ยง มีแสลนข้างบนแต่นอกตู้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนนะครับ ต้นหนาวแล้วท่านผู้ชม เขาจะทิ้งใบนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีหลายต้นแล้วนะครับ ทิ้งใบนะครับ ที่เราเห็นนะครับ เป็นกวนอูนะครับ เนี่ยกวนอูแล้วก็ นกกระทา เงาะถอดรูปสวยไหมครับ แต่มีใบเล็กๆเริ่มใบเล็กแล้วนะครับนะ เริ่มใบเล็กแล้วนะครับ เราเลี้ยงนอกตู้ช่วงนี้เขาจะทิ้งใบนะครับ ถ้าในตู้ก็ยังสดชื่นอยู่นะครับ เหลืองกันตนานะครับเนี่ย เหลืองกันตนา อันนี้นะครับ มงกุฎเพชรนะครับ มงกุฎเพชรที่เราเห็นนะครับมงกุฎเพชร ใบสวยมากนะครับ แต่ใบ เริ่มเล็กนะครับ เห็นไหมครับข้างล่างเริ่มเล็กเริ่ม เป็นต้นเล็กลงเล็กลงเพราะว่าช่วงนี้เขาจะพัดใบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เห็นนี่ครับเนี่ยนี่ครับ นี่ไง เขาผัดใบแล้วนะครับเนี่ยเป็นปาเต๊ะเป็นอะไรต่างๆเขาผัดใบนะครับที่เราเห็นอยู่กระถางนั้นก็เป็น ช้างเผือกใบบัวก็ผัดใบแล้วนะครับ อีกหน่อยนะครับเขาก็จะ แตกยอดแทงยอดขึ้นมาอีกนะครับ ตรงโน้นนะครับ เหมือนกันนะครับเขาก็จะผัดใบเหมือนกันนะครับ สวยนะครับเนี่ยเหลืองกันตนานะครับ เราได้มานะครับเหลืองกันตนา ดูใบครับใบก็ใหญ่มากนะครับ แต่กำลังเล็กนะครับใบกำลังเล็กเห็นไหมครับ สวยไหมครับ สวยนะครับเป็นบอนที่ไม่มีราคามากแต่สวยงามนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจะผัดใบนะครับกำลังจะทิ้งใบแล้วจะลงหัวถ้าเราเลี้ยงในตู้ก็จะดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ เงาะถอดรูปนี่เป็นผมชอบมาก ชอบจริงๆสวยงามมากใบใหญ่ด้วย แต่กำลังเล็ก ครับนะ ใบกำลังเล็ก ถ้าอยากให้ใบสดชื่น แล้วก็ไม่ทิ้งใบก็ต้องเอาเข้าตู้ ใบเขาก็จะ อยู่ได้ อันนี้เป็นกวนอูนะครับ อันนี้เป็นกวนอูครับ เป็นบอนบ้านๆนะครับ แต่สวยงามนะครับ ใครชอบสีชมพูก็แบบนี้สีชมพูนะครับ มงกุฎเพชรนะครับนะ มงกุฎเพชรนะครับ ที่เขา ยังไม่กัดสีก็มีนะครับกัดสียังไม่สวยอันนี้สวยแล้วกำลังสวยนะครับ สวยแล้วนะ อันนี้ก็สวยครับเนี่ยเห็นไหมใบสวยงามสวยงามมาก ชอบนะครับใครชอบก็เลี้ยงนะครับช่วงนี้ต้องเอาเข้าตู้นะครับถ้าไม่เข้าตู้ก็ไปตามธรรมชาติได้ อีกหน่อยก็แทงยอดขึ้นมาอีกนะท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาชมนะครับเราเลี้ยงนอกตู้แต่ไม่แดดเต็มที่นะครับ ไม่แดดร้อยนะครับข้างบนเป็นสแลนนะครับข้างบนนะครับ ท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมนะครับ เที่ยวชมเนี่ยเราปลูกข้างๆก็มีนะครับเนี่ยเราปลูกต้นเสน่ห์จันทร์นะก็ปลูกเหมือนกันนะครับที่เราเห็นนะเรามีรอง ถาดรองนะครับถาดรองไว้ถาดรองน้ำก็มีไม่ได้ใส่ถาดรองก็มีเพราะหน้าฝนช่วงหน้าฝนก็ ชื้นนะครับ ชื้นเราก็เลยไม่ใส่ถาดรองก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมต้องเก็บเข้าตู้ถ้าไม่เก็บเข้าตู้ไม่เป็นไรนะครับถ้าเรามีเยอะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับลาท่านผู้ชมนะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ